สวัสดีเจ้ากู้คน วันนี้จะมีหยังมาหื้อกู้คนผ่อนะเจ้า นี่เจ้า ตะลิงปิงนะเจ้า มาตอนนี้น้องก็ได้ตะลิงปิงมานี่เจ้า นี่ มาลองดูกั๋นนะเจ้า ต๋าจะเป่งก่อนนะเจ้า เอาแก่นงามๆ นี่ก่อนนะเจ้า ดูนะ แก่นเปิ้นงามนะเจ้า แก่นใหญ่แก่นงาม ซื้อมาเปิ้นมี เปิ้นฮ้องพริกเกลือมาหื้อตวยเลยนะเจ้า พร้อมนะเจ้า เปิ้นเตรียมหื้อพร้อมหมด น้ำลายปอแตกนะเจ้า อ่า มากิ๋นดูนะเจ้า กำแรกนะเจ้า ว่ามันจะเป๋นจาใด กิ๋นข้าวแล้วกิ๋นอิ่มกิ๋นเต็ม ใค่หลับนะเจ้า หนังต๋าหย่อน เปิ้นบอกว่ากิ๋นหนังท้องตึง หนังต๋าหย่อน เปิ้นบอกว่านี่นะเจ้า ก็เลยต้องแก้ด้วยนี่เจ้า อืม กำแรก จิ้มกิ๋นกำแรกบ่ดายนะเจ้า ต๋าเป่งเลยนะเจ้า อืม ไขน้ำลายแตกพ่องเจ้า ดูดู โอ้ย อืม จริงๆ แต่เฮาขบกิ๋นกำแรกบ่ดายนะเจ้า น้ำส้มน้ำหยังมันจะออกนะเจ้า พอเฮาอมไปสักกำ มันก็จะมี เปิ้นฮ้องว่าความเปรี้ยวมันหายไปแล้วเจ้า มันก็จะลำ เวลาเฮากิ๋นไปแล้วก็คือ มันจะเหมือนเฮากิ๋นบะเฟืองบ้านเฮานะเจ้า รสชาติจะอั้นเลยนะเจ้า แต่กำแรกตี้ขบเนี่ยนะ อืม ส้มขนาดเลยนะเจ้า แต่พอเฮาอมไปแล้ว ความส้มมันก็จะหายไป ความเปรี้ยวก็จะหาย มันก็ มันจะเหลือแบบเนื้อเนื้อมันนะเจ้า ก็จะแบบบ่ค่อยส้มแล้วนะเจ้า กิ๋นรสชาติเดียวกับบะเฟืองเด๊ะเลยนะเจ้า แต่จริงๆ ลักษณะเปิ้นก็เหมือนบะเฟืองนะเจ้าเนาะ แต่นี่เพียงแต่แก่นมันจะน้อย มันจะยาวอี้บ่ดายเนาะเจ้า แต่บะเฟืองมันเป๋น เปิ้นฮ้องว่าหยักๆ เหมือนดาวนะเจ้า รูปดาวนะเจ้า มาเจ้า ตะลิงปิง แก้ง่วงเจ้า ใค่หลับใค่นอน กิ๋นข้าวอิ่ม ใค่หลับใค่นอนก็นี่ ตะลิงปิงนะเจ้า แต่หากิ๋นยากนะเจ้า ต้องไปเซาะ เปิ้นฮ้องว่าต้องไปเซาะแบบเมินๆ เปิ้นจะเอามาขายเหียเตื้อนะเจ้า นี่ นี่น้องไปปะใส่ เปิ้นเอามาขายพอดี น้องก็เลยซื้อมาเจ้า เอามากิ๋นมาลอง แต่ถ้ากิ๋น ถ้าจะหื้อลำ ถ้ากิ๋นลำก็กิ๋นกับแหนมเนืองว่านะเจ้า มันจะลำนะ กู้กับแหนม แหนมเนืองนะเจ้า สุดยอดเลยนะเจ้า แต่แถวบ้านน้องบ่มีขายนะเจ้า แหนมเนืองนี่ถ้าจะกิ๋นก็ต้องสั่งมานะเจ้า สั่งมา มาเจ้า ตะลิงปริง ส้มๆ ต๋าเป่งเลยนะเจ้า อืม สุดยอดแต๊ๆ เลยนะเจ้า แต่ก็ลำนะเจ้า บ่ใจ้ว่าบ่ลำ เมินๆ กิ๋นเตื้อนี่ก็ลำนะเจ้า มาเจ้า น้ำลายแตกกั๋นก่อเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า